ครับ อีกสักครู่ ครึ่งละสิบห้านาทีเหมือนเดิมนะครับแจ้งนักกีฬาด้วย ปรบมือดังๆต้อนรับให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ซุปเปอร์ ครับพวกเขามาในนามของมาดามออฟเอ็กโชคธนุสร
ครับ
ส่วนทางด้านล่องน้ำสีเขียวครับพวกเขาครับเดินทางมาไม่ไกลจากณตรงนี้นี่ครับเดินทางมาจากราชบุรีครับในนามของน้องกัปตันเอ็กบ้านวีรันบายสนามสามหนวดอารีนาครับพี่ยอครับ
เออเอาแล้วมาดูครับ บี โอ วาย ไหลมาแล้วตรงนี้พับ
พับพับพับ
อย่างอยู่
ขยับออกมาทางขวามาแล้วเจ้าชิปแล้วยัด go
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 ยังอยู่
นี่แหละครับ
มาเดี๋ยวดูว่าจะมีเปลี่ยนจุดแล้วมีสูตรกันยังไงแล้วซ้ายยัดมาเอ้า
go
ยังอยู่
อ้าวใช่นะ
ทำไมอ่ะ
ตามหลักน้องกัปตันนี่มันต้องมีเสียงสุภาพสตรีกรีดการ์ดกระตู้หูกว่านี้ไม่ใช่หรอนี่แล้วไปต่อไม่มีสัญญาณนกหวีดดูกันมาขยับเข้ามาจุดนี้แล้ว
เออ
go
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 อย่ายังอยู่
ยังอยู่
ดูว่ากูจะเล่นตัวย่อแต่ว่าไม่ได้นัฐการนัฐการแก้วกองมาแล้ว go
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 ยัง
ยังอยู่
อยู่
ผมว่า
ผมไม่รู้ว่าชีวิตคุณผ่านมาจะโดนผู้ชายหลอกมากี่คนก็ตาม
อ่า
นะครับออกบอลมาในด้านหน้าขยับแตะมาหนึ่งทีแล้วตรงนี้ใส่ขวา go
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 go โยนเหรียญโยนเหรียญเน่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 แล้วก็แล้วก็ยังไงยังไงโอเค
go โยน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย แล้วก็ ไป เก็บไอ้จารัสเก็บ อ่าเก็บด้วยอ่าเอาเหรียญเก็บไว้โยนในวันพรุ่งนี้บ้าง
โอ้
เป็นได้ท่า
โอ้โหเอาละครับ
วรเชษฐ์
ปรา
ไพ
พักอ่ะอู
โอ้เอาละครับเบิกประตูขึ้นนำนี่ครับโยนเหรียญโยนเหรียญ
กู ฟันหนูเลย ไปต่อ
เอาละครับแล้ววอลเล่ go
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 เอาละครับตรงนี้ครับมองไกลจ่ายมาที่แถวสองครับตรงนี้แล้วปาดย้อนมาไม่มีใคร
นี่แหละครับทักไปได้เลยดูบอลสดทุกคู่ทุกสนามอย่างแน่นอนนะ
แล้วก็มาตรงนี้ go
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 ยังอยู่นะน้องยองเดี๋ยวพี่ให้กินขนมย้อนกลับมาใหม่ใส่ซ้าย go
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 ยังอยู่
ยังอยู่
สาม
นา
นา
ที เอาแล้วสามนาทีต่อจากนี้มาบิโอแล้วก็ดูว่าเจษดาเจษดาสีจันจันจันไอ้หนุ่มหน้ามนไอ้คนชอบชามาเจษดาสีจัน
แล้วขยับกลับมาตรงนี้ครับได้บอลลงมาในด้านหน้าครับเจ้ามาดูกันว่าจะทันไม่ทันทันไม่ทันทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทัน
ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทันไม่ทันแล้วก็ทัน go
ไม่แล้วก็ทันไม่ทัน go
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 ยังอยู
ยังอยู่
่
แล้วตรงนี้ครับเจษดาสีจันทร์ลาไปก็ไม่ได้ครับรุดออกข้างไปทุ่มยาวๆมาเอาแล้วเว้ยพี่น้องจ๋าเดี๋ยวมาดูว่า
หน้าตรงนี้ครับออกมาที่ทางเจษดากลับมาที่ บี โอ วาย บอยชินวีและโดนบีบตรงนี้ครับแก้ไขไม่ดีและจุดนี้ย้อนกลับมาใหม่แล้วยังไงตรงนี้ไปต่อเอาเลยครับแล้วย้อนกลับมาทางซ้าย go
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 แล้วก็
แล้วก็
ปรบเบอ
เบอร์จัง
ร์ดูน้องก่อนโอเคบอย
จังหวะหัวพิงมากระแทกกันพอดีครับโอ้เดี๋ยวดูก่อนนะช่วงนี้ครับ
โอเคครับมาขอบใจมากบอยนี่ต้องขอไปซึ่งกันแล้วกันครับนี่ครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่น้องครับผมไม่ขออะไรมากครับเกมคุณภาพอย่างนี้ครับขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม
โอ้